เราจะเห็นความจริงในจิตใจนี้อย่างชัดเจน บนพื้นฐานของจิตใจที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง จิตใจที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวงนั้น เหมือนน้ำใส น้ำใสนี่เขาบอกไหลเย็น น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา สภาวะที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวงนั้น บริสุทธิ์ เย็น สงบ ตั้งมั่น อ่อนโยน เป็นจิตที่พร้อม จะเห็นความจริง ถ้าเราเคยดูหนังจีน ในเรื่องมักจะมีคัมภีร์ที่เป็นสุดยอดเคล็ดวิชา ที่ คนทั้งยุทธภพ เข่นฆ่ากันเพื่อจะได้สิ่งนั้นมา หนังจีนบางเรื่อง ถ่ายทอดเรื่องราวของคัมภีร์ เมื่อถูกค้นพบแล้ว ได้มาแล้ว แต่เมื่อเปิดไปข้างใน กลับเป็นเพียง แผ่นกระดาษที่ว่างเปล่า ไม่มีเนื้อหาในนั้นเลย และด้วยความบังเอิญ พระเอกได้คัมภีร์ไป แล้วทำตกน้ำ รีบเก็บขึ้นมา ตากให้แห้ง ปรากฏว่า ตัวหนังสือก็ปรากฏขึ้น เคล็ดวิชาก็ปรากฏขึ้น สมัยก่อนผมดูหนังจีนก็นึกว่าเป็นเรื่องแต่ง อภินิหาร แต่พอมาวันนี้เข้าใจแล้ว เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เส้นทางที่แท้จริง เกิดจากความไม่มีเส้นทาง ความไม่มีเส้นทาง คือสภาวะ ที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง สภาวะที่อยู่นอกเหนือความคิด เมื่อเราเข้าถึง สภาวะนั้นที่เรียกว่าพุทธะ เส้นทางที่แท้จริงจะเปิดเผยออกมา ความจริงทั้งหลายในโลก จะเปิดเผยออกมา ความจริงทั้งหลายในโลก ที่เราให้ชื่อว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จะเปิดเผยออกมา ความจริงในโลก ของเหตุปัจจัย เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี จึงเปิดเผยออกมา ความจริงเหล่านี้ จะไม่ใช่ความจริง ถ้าอยู่ภายใต้ความคิด มันจะเป็นแค่มายา ความจริงเหล่านั้นที่อยู่ภายใต้ความคิด มีขอบเขต ขอบเขตที่จำกัดแค่ภายใต้ความคิด ไม่ใช่วิปัสสนาญาณ ไม่ใช่อิทัปปัจจยตา เวลาเราฟังครูบาอาจารย์ พูดว่าธรรมะนั้น อยู่นอกเหตุเหนือผล เรานึกว่ามันอยู่ไกล เรานึกว่าสงสัยต้องเป็นพระอรหันต์ก่อนมั้ง มันไม่ไกลขนาดนั้น มันเป็นจุดเริ่มต้น จิตใจที่พ้นจาก ความปรุงแต่งทั้งปวง เป็นจิตใจที่อยู่นอกเหตุเหนือผล ในนั้น คงเหลือความจริงในโลก ที่ยังปรากฏตัวอยู่ ในขณะที่เรายังรับรู้ได้ นอกเหตุเหนือผล ทางความเชื่อ ความคิด และคงเหลือความจริงสูงสุดอันหนึ่ง ที่แม้แต่พระพุทธเจ้า ยังเคารพ นั่นคืออิทัปปัจจยตา ท่านพุทธทาสเคยเทศไว้ ว่าเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านมองหา สิ่งที่ ควรค่าแก่การเคารพ และท่านได้บอกว่ากฎแห่งอิทัปปัจจยตา คือกฎธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่ควรเคารพ เรื่องของเหตุปัจจัย เรื่องของเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เราดูพวกเราแต่ละคน เราเคารพอะไร เราเคารพความคิดตัวเอง ที่เราไม่สามารถจะเคารพกฎของอิทัปปัจจยตาได้ เพราะชีวิตเราส่วนใหญ่ ที่เราเรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมนั้น เราปฏิบัติธรรมภายใต้ความคิดอีกทีหนึ่ง ความคิดความเชื่อประสบการณ์ในอดีต พร้อมจะหลอกเราตลอดเวลา หลอกเรา ในฐานะนักปฏิบัติธรรมนี่แหละ เมื่อเช้าผมพูดเรื่องนี้ไปแล้ว ความเชื่อกับความจริง เมื่อกี้กินข้าวเสร็จก็มีคนมาเล่าให้ผมฟัง นั่งสมาธิ นั่งแล้วเกิดความร้อนขึ้นในร่างกาย สัญญานี่จำได้ขึ้นมาเลย คราวที่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันจะดับไป ทีนี้ใจคาดหวังเลยรอว่าเมื่อไหร่มันจะดับไปเหมือนคราวที่แล้ว กะว่ากูได้เห็นความจริงแน่ว่ามันเกิดแล้วมันก็จะดับ ปรากฏว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นไปอย่างที่ประสบการณ์ในอดีต เกิดขึ้น ความร้อน ที่มีอยู่ แล้วก็เกิดความเย็นขึ้นมารอบๆความร้อนนั้นอีกทีหนึ่ง พอเมื่อเช้าได้ฟังสิ่งที่ผมได้สอนไป เลยเห็นเลยว่า ชีวิตการปฏิบัติธรรมของเรานั้น ถูกความเชื่อ ในทฤษฎีบางอย่างหรือประสบการณ์ในอดีตหลอกเราให้ติดอยู่กับอดีตนั้นแล้วก็ไปรออยู่ในอนาคต เราไม่ได้แค่อยู่ที่นี่ ชีวิตเราเต็มไปด้วยความคิด ชีวิตเราเต็มไปด้วยทฤษฎี ทฤษฎีผิดไหมไม่ผิด ถูกต้อง เกิดแล้วต้องดับ แต่ปัญหาคือเราไม่อยู่กับปัจจุบัน เราปฏิบัติธรรมภายใต้ความคิด เราจึงอยู่กับอดีตและอนาคต ตลอดเวลาบนเส้นทางนี้ เราเป็นแค่นักปฏิบัติธรรม ที่อยู่ภายใต้ความเชื่อ เหล่านี้คือกลลวงของจิตใจ เมื่อเราเริ่มพ้นจากโลกของความคิดปรุงแต่ง อยู่ในเส้นทางสายนี้ จะไม่มีอะไรหลอกเราได้ เราจะอยู่กับปัจจุบันพอดี ปัจจุบันนั่นเอง คือเครื่องหมายของความจริง ไม่ใช่ความคิด การปฏิบัติธรรม ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาว่า ผิดนู่นผิดนี่สารพัดที่จะผิด มีเหตุอันเดียวที่สำคัญที่สุด คือเราอยู่ภายใต้ความคิดปรุงแต่ง เราอยู่ในอดีตและอยู่ในอนาคตตลอดเวลา ไปดูให้ดี ครูบาอาจารย์ตั้งแต่หลวงปู่มั่นลงมา สอนทุกคนให้พุทโธ ท่านให้พุทโธตะพึดตะพือไป เพื่อให้บุคคลผู้นั้นพ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง เพราะท่านรู้ว่าสภาพที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวงนั้น เป็นสมาธิอย่างยิ่ง และเมื่อสมาธิอย่างยิ่งเกิดขึ้นได้ การเจริญปัญญาจึงเกิดขึ้นได้ ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อเทียน ให้เราขยับมือทั้งวัน จิตไปคิดรู้ทันว่ามันไปคิด ไม่ให้คิดกับมัน ให้รู้สึกร่างกาย ให้มาก อุบายเหล่านี้เป็นไปเพื่อให้เราพ้นจากโลกของความคิดปรุงแต่งทั้งปวง เพื่อให้เกิดสมาธิอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นหัวใจที่ทำให้เกิดสมาธิอย่างยิ่งคือสภาพที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง ไม่ว่าอุบายไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายนั้น ลงที่เดียวกันหมด เพราะธรรมะนั้นกว้างขวาง ไม่คับแคบ ท่านพุทธทาสท่านเคยเทศว่า ถ้าคำสอนเกี่ยวกับ สุญญตานั้นหมดไปจากโลกนี้ แก่นคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้าก็หมดไปด้วย สุญญตาคือสภาพที่ว่างจากกิเลส ว่างจากความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น เป็นสภาพที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวง ท่านบอกว่าทุกวันนี้คำสอนแบบนี้ หายไปจากประเทศไทย ท่านพูดมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะเรื่องนี้ ท่านเล่าเปรียบเทียบเหมือนกับ กลองที่ใช้ในยามศึกสงคราม ใช้มาหลายร้อยปี ยามไม่มีศึกสงครามกลองนั้นก็วางอยู่เฉยๆ แล้วมันก็ผุ กลองมันทำจากไม้ ไม้มันผุ ไม้เดิมผุไป ช่างก็ต้องเอา วัสดุอื่นมาอุดมาปะ กลองนั้น ถูกอุดถูกปะถูกเพิ่มจากวัสดุอื่น จนแก่นไม้ที่แท้จริงของกลองนั้นไม่เหลืออีกแล้ว แต่กลองยังอยู่ ความเป็นกลองยังอยู่ แต่แก่นได้หายไปแล้ว ท่านบอกเปรียบเสมือนคำสอน สุญญตานั้นได้หายไป ท่านว่าพุทธเจ้าเทศแบบนั้น แก่นหายไป เหลือแต่อย่างอื่น ผมถึงบอกว่าชาวพุทธเราต้องกว้างขวาง เราต้องกว้างขวางมากในคำสอน สุญญตานั้นไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลย สุญญตานั้นมีทุกอย่าง แต่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในทุกอย่างนั้น เราเคยไหม มีความคิดเกิดขึ้น แต่เราไม่รู้สึก ว่ามีความยึดโยง มีแรงดึงดูดของความคิดนั้น เราแค่เห็นแล้วมันก็ผ่านไป ดับไป ความคิดบางอย่าง ไม่ว่าจะฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดี ดึงดูดเรา ทำให้เราอยากคิด ทำให้เราสนใจมัน สร้างความเป็นตัวเป็นตนให้กับเราขึ้นมาทันที ในขณะนั้น สุญญตาหายไปแล้ว สุญญตานั้นมีอยู่ ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม เราสัมผัสได้ เราแค่ไม่รู้ชื่อมันเฉยๆ ผมถึงบอกว่าความจริงนั้น เป็นเรื่องอยู่ใกล้ตัวจนไม่รู้จะใกล้ยังไง เราชอบคิดว่ามันอยู่ไกล เพียงเพราะความลวงหรือความคิดของเรานั่นเอง ปิดบังทุกอย่างเอาไว้ เราเลยหาความจริงไม่เจอ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่า เส้นทางที่แท้จริง เกิดจากความไม่มีเส้นทาง เหมือนธรรมทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าแสดงออกมา 84,000 พระธรรมขันธ์ เกิดขึ้นมาจากใจที่บริสุทธิ์ของท่าน ไม่ใช่เกิดจากความคิด